ครับคลิปนี้มาดูจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อันนี้เราอยู่ที่แยกบายพาส ซ้ายไปศรีบุญเรืองตรงไปหนองบัว ตรงไปจังหวัดเลยขวาเข้าตัว จังหวัดนะครับ จุดตรงนี้ก็มีแลนด์มาร์คก็คือปตท. จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นจังหวัด ที่เกิดใหม่ประเทศไทยแต่ตอนนี้พัฒนาไปเยอะครับ ไม่ว่าในด้านการคมนาคมเศรษฐกิจ แล้วก็ การท่องเที่ยว หนองบัวลำภูก็ อาชีพหลักของจังหวัดนี้คือทำการเกษตรนะครับ มีทำนาทำสวนยาง เลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวนมเลี้ยงวัวเนื้อนะครับแล้วก็ ทำอาชีพเกษตรอื่นๆ หนองบัวลำภูก็ขึ้นชื่อเรื่อง ไปต่างประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็นิยมไป เกาหลีญี่ปุ่นนะครับ นี่เราจะเข้าตัวเมือง ก็ เป็นยังไงครับ ถนน กว้างขวางแล้วก็ คนเยอะนะครับ ไม่ได้มานานๆก็โอ้ต่างตาไปเยอะครับหนองบัวลำภู เป็นซุ้มเข้าจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็เป็นวงเวียน หนองบัวลำภูก็มาก่อนก็เป็นทาง สัญจรเดินทัพจาก กรุงศรีอยุธยา ผ่านชัยภูมิเข้าหนองบัวลำภูเข้า เวียงจันทร์หรือไม่ก็ไปหลวงพระบางนะครับ ที่นี่มีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอยู่ที่ ริมสระน้ำ มีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเดินทัพ มาพักทัพที่นี่ นี่ก็ตามประวัติศาสตร์ที่เล่าไว้นะครับ เจริญจริงครับจังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อเทียบกับ10 ปีที่แล้วที่ผมเคยมานี่ เปลี่ยนไปเยอะมาก หนองบัวลำภูนี่ขยันในการทำมาหากินนะครับ เป็นคนหัวไวนะครับใจสู้ ถึงแม้ทรัพยากรอาจจะไม่เยอะเหมือนจังหวัดอื่นแต่ที่คนที่นี่รับรอง หัวไวใจสู้ครับ นี่ครับสภาพตัวจังหวัด ก็มีโรงแรมที่พัก ร้านขายของ เยอะแยะนะครับ ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูที่ผมรู้จักก็เป็นคนน่ารักครับ คนเอาการเอางานแล้วก็ กระตือรือร้นในการทำมาหากิน ก็ถือว่า เป็นคนที่ขยัน นี่เราขับผ่าน เส้น ไปโนนสังนะครับ ข้างหลังนี้เส้นตรงไปเนี่ยรถไปโนนสังนะครับ แยกซ้ายไปโนนสังตรงไปศรีบุญเรือง นี่ก็เป็นเนี่ยครับ สวนสาธารณะที่ผม เล่าเมื่อกี้คือมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช นี่กำลังปรับปรุงอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น สวนสาธารณะกลางใจเมืองเลยครับแล้วก็ตอนเย็นก็จะมี ร้านอาหารเปิดข้างทางสตรีทฟู้ดตรงนี้ นี่ก็สถานีตำรวจ ขวาตรงไปก็ไม่ใช่ขวาเลี้ยวขวาไปอุดร ซ้ายไปเลยตรงไปก็ ออกทางบายพาสได้ นี่ก็ถนนอุดรเลยนะครับเส้น หลักของ หนองบัวลำภู หนองบัวลำภูก็ห่างจากเลย103 กิโลวังสะพุง79 กิโล นี่ครับถนนหลัก ตอนนี้เขากำลังทำ รอบๆบึงหนองบัวลำภูอยู่นะครับตรงนี้ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ ก็กำลังทำงานดินทำปรับปรุง ภูมิทัศน์ ริม ก็มี เครื่องเล่นนะครับริมหนองบัวลำภูตัวนี้ ตรงนี้ก็เป็นตลาดที่สำคัญ ตลาดราชพัสดุ โอ้หนาแน่นครับหนาแน่น มีร้านหนาแน่นเป็นตลาดใหญ่ครับที่นี่ ตลาดราชพัสดุเนี่ย นี่ก็มีห้าง แมคโครอยู่ด้านซ้ายนะครับ ข้างหน้าก็มีห้างโลตัส ไทยวัสดุ โกลบอลเฮาส์ก็มีครับ ช่วงหลังนี้หนองบัวลำภูนี่ เศรษฐกิจเติบโตมากนะครับ นั่นแหละครับคนหนองบัวลำภูนี่ผมก็ถือว่าเป็นคนขยัน ขยันทำมาหากินนะครับเป็นคนสู้ ไปทุกที่ทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะเกาหลีนี่หนองบัวลำภูเยอะอิสราเอลนี่ก็เยอะ มีคนทำ คลิป หนองบัวลำภูเยอะอย่างเป่าหนองบัวลำภูเนี่ยครับ เพื่อยืนยันว่า ชาวจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นนักสู้จริงๆเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวเจอ คนคุยกันนะครับว่าลูกเขยไปทำงานที่อิสราเอล บอกค่าใช้จ่าย แพงมากค่ากินแพงมากนะครับเพราะว่า ค่ากินก็ 20,000 แล้วครับค่าใช้จ่ายอีก 10,000 เหลือให้ส่งมาให้เมียแค่ 30,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับพูดถึง สำหรับคนหนองบัวลำภู ก็เป็นนักสู้ แห่งอีสานบนนะครับนักสู้ขายแรงงาน ใน YouTube เราก็เจอนะครับเมื่อก่อน บ่าวหนองบัวลำภูนะครับที่ทำ คลิปเกี่ยวกับ ประเทศอิสราเอล นี่ก็เป็นหน่วยงานราชการนะครับ ของจังหวัดหนองบัวลำภูจะอยู่เส้น ไปจังหวัดเลย นี่แหละครับ เราเลยจากโลตัสหนองบัวลำภูมาแล้วก็ จะมาเจอหน่วยงาน ของราชการ สำนักงานที่ดิน สารกลางตรงนี้ส่วนราชการจังหวัดหนองบัวลำภู เข้าไปข้างในนะครับเป็นเบิร์งหนึ่งเลย ตรงนี้ก็เป็นปั๊มปตท.นะครับ นี่เราขับมาเรื่อยนะครับ เราจะไปที่ จังหวัดเลย แถวนี้ก็เป็นเริ่มเป็นชานเมืองแล้ว แต่ก็ยังเป็นถนน ฝั่งละ5เลนอยู่หรือ10เลนอยู่นะครับ ก็ถือว่าการคมนาคมของจังหวัดหนองบัวลำภูนี่ก็สะดวกสบาย ต้นไม้ ข้างทางก็จัดดีก็ถือว่าดีนะครับ ปลูกหลายๆต้นต้นปีบต้นคูนต้นไม้ต่างๆก็มีเยอะนะครับ ข้างหน้าเราก็ไปเจอแยกบายพาส ของหนองบัวลำภู ซ้ายจะไปขอนแก่นไปศรีบุญเรืองไปโนนสังขวาไปอุดร ตรงนี้เป็น สัตโทรมนาโทรมนาคมแห่งชาติ นี่ก็ไทยวัสดุ ตอนนี้แหล่งการค้าก็ยังไม่หนาแน่นเท่าไหร่กระจายกระจายกันนะครับ นี่ครับ เราจะไปเจออำเภอนากลางหนองบัวลำภูก่อน แล้วไปเจอนาวังนากลาง25 กิโล ก็เอามาให้ดูนะครับว่าจังหวัดหนองบัวลำภู เป็นอย่างไร ท่านที่ไม่เคยมา นานแล้ว4 ปี 5 ปี 10 ปีนี่จะต่างตาเยอะครับ นี่ก็ศูนย์รถ Honda โอเคนะครับสำหรับหนองบัวลำภู เราก็ขอปิดคลิป เพียงแค่นี้อย่าลืมแวะมาเที่ยวหนองบัวลำภูนะครับ เมืองเล็กๆผู้คนแข็งแกร่ง ไปทำงานทั่วโลก หรือไปง่ายๆว่าหนองบัวลำภู เมืองคนแกร่งแห่งอีสานบนได้เลยครับ